สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ เอ่อ วันนี้เนี่ยเค้กจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เพิ่งได้มาแหละ ก็ที่เค้กลงไปนะคะ เป็น เอ่อ เขาเรียกนะ รีวิวนะคะ ไม่ใช่รีวิวแกะกล่องไพ่อะไรอย่างงี้เนาะ เอ่อ ไพ่ Labyrinth <laughs> เค้กอ่านภาษาไทยไม่ได้ Labyrinth นะคะ Labyrinth เออ ประมาณนี้นะคะ Labyrinth <laughs> ก็ situationship เนี่ย เราจะไม่มีไพ่ให้เลือกเนาะ เราก็จะสับนะคะ ตัดออกมาครึ่งนึง เราก็อ่านเป็นเรื่องราวนะคะ คลิป คลิปที่แล้วอ่ะ เค้กสังเกตใช่ไหม ทุกคนดูจะกลัวหัวข้อมาก แล้วไม่กล้ากดเข้ามาฟัง เพราะว่าไม่อยากรู้ว่า เออ ถ้าเกิดฟังแล้วมันดันเป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ย เราก็จะแบบผิดหวัง เพราะว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับเราอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ เค้กเห็นแบบหลายๆคอมเมนต์ หรือว่าเห็นแบบหลายๆคนไม่กล้ากดเข้ามาฟังอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็บางครั้งอ่ะ ความจริงมันอาจจะไม่ได้น่าฟังเท่าไหร่ แต่การยอมรับความจริงในหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องรักเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันทำให้ชีวิตเราไปต่อ และการที่เรายอมรับความจริงได้ แล้วเราแบบหาวิธีแก้ปัญหา หรือว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้เนี่ย มันแปลว่าเราแบบ เฮ้ย โคตรคูล โคตรคูลมาก โคตรคูล โคตรเก่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนั้น ก็โอเค เดี๋ยวเค้กสับไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร ถ้ามันตรงก็ ก็ถึงตรงก็ยังจะอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องบังคับให้มันตรงเนาะ โอเคไหม ก็เดี๋ยวเค้กสับไพ่ก่อน ไพ่ที่ดีต้องดีดได้และไม่งอนะคะ อ๋อ ชอบชอบชอบ ดูสิ ใช่ป่ะ ไม่งอใช่ป่ะ ไม่งอ ไม่งอนะคะ โอเคขอ ขอจิบกาแฟนิดนึงได้ไหม ได้แหละ <laughs> เค้กนั่งทำงานทั้งวันเลยวันเนี้ย อืม ขอเรื่องราว ขอเรื่องราวของคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ เรื่องอะไรก็ได้ มา ต่อให้เป็นไดนามิกเดิมเรื่องเดิมเค้กก็ยังอยากอ่านนะคะ เผื่อมันมี เผื่อมีเรื่องใดๆ เขาเรียกอะไรนะ มีข้อมูลเพิ่มเติมมาอะไรเงี้ย ยิ่งเราใช้ไพ่สำรับใหม่ๆอ่าน มันจะได้อะไรใหม่ๆเพิ่มมาด้วย สำรับนี้อ่ะ ไพ่ The Fool อ่ะ เป็นไพ่ที่เศร้ามากเลยนะสำหรับเค้กอ่ะ เออ ปกติเนี่ย The Fool สำรับอื่นเนี่ยค่ะ จะเป็น เป็นไพ่ที่ดู ดูร่าเริง ดูไม่คิดอะไรอะไรเงี้ย แต่อันนี้นี่ดู ดูเศร้า เนี่ยไพ่ผู้หญิงคนนี้เลย อือหือ ไพ่ใบแรกคือ Empress กลับหัวเลยนะคะ ทำไมเฮดรู้สึก โอเค เขา คือถ้าเขาปฏิเสธคุณนะคะ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม แบบไม่ยอมพัฒนาด้วย ตีตัวออกห่างหรืออะไรเงี้ย ถ้าเขาปฏิเสธคุณนะ รู้ไว้นะว่า ว่าเขาไม่อยากให้คุณน่ะ ต้องเจ็บปวดนะคะ เหมือน เหมือนในอดีต หรือไม่อยากให้คุณต้องเจ็บปวด เพราะเขา ตัวเขาอะรู้ดีว่าเขาไม่สามารถให้สถานะใดๆกับคุณได้นะคะ ให้ไม่ได้เลย คือ คือให้สถานะคนรักหรือว่าแฟนไม่ได้ แล้วเขารู้ดีว่าตัวคุณน่ะ สมควรที่จะได้รับความรัก เหมาะสมที่จะได้รับสิ่งดีๆ คนดีๆ ซึ่งเขาให้คุณไม่ได้ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่าทำไมให้ไม่ได้ มีไพ่อื่นตรงนี้ไหม งั้นใช้สำหรับนี้แล้วกันเนาะ เขารู้ตัวว่าเขาไม่ ไม่เหมาะ ไม่คู่ คู่ควรกับคุณค่ะ ไม่เหมาะ ไม่คู่ควร อาจจะด้วยเรื่องของนิสัยหรือเงิน โดยเฉพาะเรื่องของเงิน เขารู้สึกว่าเขามีไม่พอที่จะแบบเทียบเท่าคุณ คุณอาจจะหาเงินได้มากกว่า หน้าที่การงานดีกว่า มีความมั่นคงทางครอบครัวตัวเองอะค่ะ มากกว่า อันนี้คือเหตุผลแรก ขออีก เหตุผลที่สอง เขาทำงานหนัก เขาไม่ค่อยมีเวลานะคะ แค่รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะมีหนี้ด้วย คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม อืม เมื่อกี้บอกทำงานหนัก อันนี้เนี่ย มันหมายความว่าพอทำงานหนักแล้วอ่ะ เขาไม่มีเวลาให้ตัวเอง ไม่มีเวลาในเรื่องของความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เขาไม่อยากให้คุณมาหยุดหรือว่ามาจมอยู่ มาจมมารอเขาหรืออะไรเงี้ย ตัวคุณควรที่จะได้เจอคนที่ดีกว่าเขา นี่คือความหมาย และคุณน่ะ คุณอาจจะรู้สึกไม่สบายใจหรือว่ามีเจ็บปวดบ้าง เพราะคุณมีความรู้สึกดีๆให้เขา แต่ว่าคุณจะไม่ได้ทุกข์มากขนาดนั้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาไม่ได้ให้ความหวังคุณ ไม่ได้ ไม่ได้ดึงคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่มันเป็นความสัมพันธ์แบบ แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจ สิ่งที่เขาทำอะ เพราะว่าเขาหวังดีกับคุณ เขาไม่อยากให้คุณเจ็บนะคะ อันนี้คือไพ่เก้าดาบนะคะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ อย่า อย่า อย่าทำให้ตัวเองต้อง ต้องมาแบบทุกข์ใจหรือไม่สบายใจ เพราะคิดเรื่องของเขา อุ๊ย มี มีบางคน คือมันเป็นข้อความแบบประมาณว่า เขาไม่อยากให้คุณมาแบบ ต้องถูกคนอื่นนินทาอะไรเงี้ย เพราะคบหากับเขา คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดอะค่ะ อืม มีดีตั้งมากมาย แล้วก็ ก็ คือเขาไม่อยากให้คุณมา มาอยู่กับเขาอะแหละ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอ ไม่ดีพอแบบไม่ดีเลยในเรื่องหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณยอมรับได้ คุณรักเขานั่นนี่ แต่เขา เขารู้สึกว่าเขายอมให้คุณทำแบบนั้นกับตัวเองไม่ได้ อืม แล้วก็ต่อมานะคะ ในฝั่งของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าทำไม ทำไมต้อง ต้องปล่อยให้เหตุผลแค่เนี้ยมาทำให้เราไปกันไม่ได้ หรือไม่มีสิทธิ์คบกัน เพราะว่าคนอื่นๆน่ะ คุณมองว่าคนอื่นๆที่เขาแบบมีความสัมพันธ์แบบคนนอกใจหรือว่า เอ่อ บางคนมีสถานะ มีแฟนอยู่แล้ว แล้วมาคบกันไม่ได้ เพราะอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ย คุณมองว่าคนอื่นน่ะ เหตุผลที่เขาคบกันไม่ได้อะ มันหนักหนาสาหัสมากเลย แต่ทำไมเขา เหตุผลเขาแค่เนี้ย คุณ คุณรู้สึกว่ามัน มัน มันไม่แฟร์ แล้วก็มันไม่ work ที่ ที่แบบจะเอามาใช้เป็นเหตุผลที่ว่าเรารักกันไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> เขาอยากให้รู้นะว่าเขาเจ็บปวดกับการที่ต้องปฏิเสธคุณ หรือต้องทำเป็นเย็นชา ต้องทำเป็นแบบเหมือนเขาไม่สนใจคุณน่ะค่ะ อืม เพราะจริงๆแล้วเขารู้สึกไง ตัวคุณเองอะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ เค้กพูดไปแล้วเมื่อกี้ แล้วไพ่ก็ออกมาอีก คุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ที่เขาจะแบบไม่ ไม่ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้เลยอะ แบบทำไมอะไรเงี้ย สถานะต่างกันแล้วยังไง หน้าที่การงานต่างกันแล้วยังไง ถ้าเรารักกันอะ มันหายากนะ ถ้าคนแบบ คือใน ในยุคปัจจุบันเนี้ย คนที่มีความรู้สึกตรงกันแล้วสามารถคบกันได้โดยที่อีกคนนึงไม่ได้มีพันธะอะไรอยู่เนี่ย มันหายากอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขา เขาอยากบอกคุณว่าเขาตัดสินใจชัดเจนแล้ว เขาไม่อยากกักคุณไว้ เขาอยากปล่อยคุณไป เห็นไหมว่าเชือกอยู่ด้านหลังใบไม้ใบนี้ เขาอยากปล่อยคุณไป เขาไม่อยากกักคุณไว้ ให้คุณจะต้องแบบอยู่กับเขาอะค่ะ เขาอยากให้คุณเจอคนที่ดีกว่า คุณก็เถียงกลับ เค้กรู้สึกว่าคุณเถียงกลับในใจนะ ไม่ได้พูดกับเขาตรงๆหรอก ว่า ว่าคุณไม่ได้อยากได้คนอื่น คุณอยากได้เขาไง คือทำไมจะต้องมองหา คุณเป็น คุณ คุณเป็นแบบ เป็นประมาณว่า ทำไมจะต้องมองหาคนที่ดีกว่า ในเมื่อเราเจอแล้วอะคนที่เราต้องการ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เขาก็ยังไม่ยอมพูดคุย พยายามตัดคุณออกไป เวลาคุยก็คุยแบบเย็นชานั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณก็เหนื่อยกับการที่จะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ใช่ คุณเหนื่อยกับการที่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว พยายามส่อง พยายามตามดูชีวิตเขา พยายามชวนคุยนั่นนี่ แล้วเขาก็เหมือนคนเย็นชาค่ะ เย็นชามาก อืม เขาตัดใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ ทั้งที่เขาไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากหายไป ไม่ได้อยากบล็อก อยากคุยกับคุณ คือความรู้สึกอะยังมีอยู่ทั้งหมดแหละ แต่ว่าเขาอยากให้คุณเจอคนที่ดีกว่าเขา แบบอย่าหยุดอยู่ที่เขาเลย อะไรเงี้ย อืม ตัวคุณ ตัวคุณก็แบบไม่ไป ไม่เอา ไม่ได้อยากได้คนอื่น ฉันอยากได้เธอ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เออ <sighs> เขาก็เถียงกลับเหมือนเดิมนะคะว่าเขาอะไม่ได้ ไม่ได้เหมาะสมกับคุณหรอก อย่าอยู่ตรงนี้เลย อืม ในขณะที่คุณก็คือ คุณไม่ได้ต้องการ เขาเรียกอะไรนะ คู่ที่เหมือนกัน หรือคู่ที่เพอร์เฟกต์ คู่ที่ตำแหน่งงานเท่ากัน หรือคนที่ดูดีกว่ารวยกว่า คนที่มีดีกว่า คุณไม่ได้ต้องการ คุณต้องการเขา คุณยังยืนยันคำเดิมเสมอค่ะ อืม เขามองว่าเขา เขาไม่สามารถ ไม่สามารถปิดหูปิดตา ไม่รับฟังเสียงคนรอบข้าง เกี่ยวกับเรื่องของคุณได้ หมายความว่าถ้ามีความแตกต่างกันเยอะอะ เขา เขาไม่อยากดึงคุณลงมาอยู่ในจุดของเขาอะค่ะ อืม เขา เขารู้สึกไม่โอเค ถ้าคุณจะต้องลำบาก เพราะเขาหรือมีชื่อเสียงที่มันไม่ดีเพราะเขา อืม มัน มันมีความรู้สึกที่แบบเขาขอบคุณนะ ที่คุณมีความรู้สึกดีๆให้เขาอะ แต่ว่าเขาคงดูแลคุณไม่ได้ แบบ แบบ ดูแลคุณได้ไม่ดี ให้คุณไปหาคนอื่นเถอะ อะไรเงี้ย คุณก็แบบ ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากมีคนอื่น ไม่ได้อยากมองหาคนอื่น คุณให้ใจเขาไปแล้ว แม้คุณจะมีสถานะโสด แต่หัวใจคุณน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่คุณไง หัวใจคุณอยู่ที่เขา คือ คือคุณ คุณ คุณโสดทางสถานะเฉยๆ แต่หัวใจคุณมันไม่โสด อะไรเงี้ยค่ะ เขาอะ เขาคิดว่าถ้าคุณไม่หยุดอะ คือถ้ายังรักยังตามตื้อตามพูดนั่นนี่กับเขา เขาอาจจะต้องใจร้ายกับคุณ ด้วยการพูด พูดแบบพูดทำร้ายน้ำใจให้คุณแบบออกไปจากชีวิตเขาอะไรเงี้ย หรือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก รู้สึกแย่ด้วยการไปคุยกับคนที่คุณไม่ชอบ ไปคบกับคนที่คนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะแบบอยู่ดีๆไปเปิดตัวคบอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาก็แบบทำเหมือนมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอะไรเงี้ยค่ะ แต่คุณรู้ไหม เขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้คุณเสียใจนะ แล้วเขาก็ไม่ได้รักคนที่เขาไปคบด้วย แบบไม่ได้รักคนที่เขาไปคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเขาตรงนี้ปะ มันถูกตัดออกไปนิดนึง คือเขาจำเป็นต้องทำแบบนั้นเพื่อให้คุณเดินออกไปจากชีวิตเขาอะ แล้วพอเขาทำอะ คุณไม่รู้ใช่เปล่า พอคุณไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรอะ คุณก็จำใจเดินออกมาทั้งอย่างนั้นนะ เพราะคุณคิดว่าเขาคงไม่ได้แคร์คุณจริงๆ ถ้าเขามีคนอื่น ถ้าเขาไปเจ้าชู้ใส่คนอื่น ถ้าเขา เขาเรียกอะไร ถ้า ถ้าเขาไปทำแบบที่พูดเมื่อกี้ คุณ คุณ คุณก็รู้สึกว่ามันก็ มันก็ชัดแล้วแหละถ้างั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้มันคงไปต่อไม่ได้หรอก ต่อให้คุณจะบอกว่าคุณจริงจังจริงใจรักเขาแค่ไหน ถ้าเขาแบบจะไม่ยอมอะ แล้วแถมไปมีคนอื่นแบบเนี้ย คุณคง คุณคงทำไม่ได้ ทำใจยอมรับไม่ได้ Emperor กลับหัว เขาเสียใจ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไป และที่เขาต้องทำอะ เพราะเขารู้ว่าเขา เขาไม่คู่ควรกับคุณจริงๆ คุณทั้งเสียใจทั้งโกรธ แล้วก็ยังรัก แล้วก็คิดถึงเขา ความรู้สึกพวกนี้มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ที่คุณโกรธเพราะอะไร เพราะว่าคุณเข้าใจว่าเขาไปมีคนอื่น หรือไปแอบคุยกับคนที่คุณไม่ชอบเนี่ย ที่เคพูดไปอะ คุณเสียใจมาก แล้วก็คิดถึงเขามาก แล้วก็ยังรักเขามาก ให้อภัยก็ไม่ได้ move on ก็ไม่ได้ อืม เขาคิดถึงคุณทุกวัน ทุกวัน เขาคิดถึงคุณตลอดเสมอทุกวัน ในขณะที่คุณน่ะ เอาจริงๆถ้าคุณมาดูดวงเกี่ยวกับเขาเยอะๆอะ แล้วเวลาเนี่ย เวลาหมอดูหรืออย่างเค้กเงี้ย อ่านบอกว่าเขารักคุณคิดถึงคุณ แต่ที่เขาทำเพราะเขาหวังดีกับคุณอะไรเงี้ย ที่เขาผลักคุณออกไปอะ คุณจะรู้สึก คุณจะรู้สึกว่า มันจริงจริงๆหรอ เขารักเขารู้สึกกับเราจริงๆหรอ ถ้าเขารักแล้วเขาแคร์ ทำไมเขาพูดแบบนั้น ทำไมเขาทำแบบนั้น แล้วเวลาคุณคิดอย่างเงี้ย คุณจะยิ่ง ยิ่งกระตุ้นความรู้สึกที่ว่าคุณคิดถึงเขา คุณรักเขา แต่คุณก็โกรธเขาอะไรเงี้ย มันจะ มันจะทำให้คุณร้องไห้อะค่ะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณในแบบที่ว่าพูดออกไปไม่ได้ เขาไม่อยากเห็นแก่ตัว เพราะเขาดูแลคุณไม่ได้ เขาไม่มีเวลา แล้วก็มีเงินไม่มากพอที่แบบจะ จะใช้ชีวิตแบบคุณนะคะ หรือใช้ ใช้ชีวิตแบบดูแลคุณหรืออะไรเงี้ย คือมันไม่ได้หมายความว่าความจริงจะเป็นอย่างนั้น แต่เค้กหมายความว่าเขาคิดแบบนั้น เขาเลยผลักคุณออกจากชีวิตเขา คุณไม่อยาก ในชีวิตจริงๆของคุณนะ คุณไม่อยากคุยหรือว่าไม่อยากพูดถึงเขาอีก คือคุณพูดกับคนน้อยมากในเรื่องของเขา หรืออาจจะไม่พูดเลย เหมือนเก็บเรื่องนี้ไว้ลึกๆในใจอะค่ะ เก็บไว้ในส่วนลึกในใจ เพราะ พูดไปแล้วก็คิดถึง พูดไปแล้วก็เจ็บอะ เหมือนคุณ รักแล้วก็เกลียดในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเขาทำให้คุณเจ็บ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่อยากเข้าใจ คุณเข้าใจเขานะ แต่ว่าคุณไม่อยากเข้าใจในส่วนที่ว่า รักกันแล้วทำไมต้องผลักออกไปจากชีวิต รักกันทำไมไม่หันหน้ามาคุยกันอะไรเงี้ย อืม ถ้าหากว่าในอนาคตชีวิตเขาดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงใน ในทางที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ เกี่ยว เกี่ยวกับเรื่องงานหรือเงินน่ะนะ เขาอาจจะ เปลี่ยนจากการแอบส่องแอบมองคุณ เป็นการ กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอพบเจอ จริงไหม ขอเจอปะ Seven High Priestess เขาจะไม่ทำอะไรเราแล้วหรอ Tower แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์ดับนะคะ ก็ก่อนที่ไพ่ใบนี้จะออกมานะคะ อ่า คือเมื่อกี้ที่เปิดไพ่ไว้เนี่ย อันนี้นะคะ คือไพ่สี่ถ้วย เขาจะกลับมาขอโอกาสมาพูดคุยด้วยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เขาจัดการเรื่องของงานกับเงินได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ คราวนี้เนี่ยไพ่ต่อมาเนี่ย เขากลับมาทำไม กลับมาเพราะว่าเขาตัดคุณออกไปจากใจ จากห้วงความคิด เอ่อ ตัดไม่ได้อะค่ะ เขายังคิดถึง ยังมี deep desire ในเรื่องของความต้องการ ความอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะค่ะ เขาตัดไม่ได้นะคะ ขนาดไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ ยัง ยัง ยังรู้สึกคิดถึง ยังรู้สึกเหมือน เหมือนคุณกับเขาเพิ่งเลิกคุยกันไปเมื่อวาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใบสุดท้ายนะคะ Temperance ในวันที่เขากลับมา คุณจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจนะคะ คุณต้องตัดสินใจว่า จะ รับรักเขา ให้โอกาสเขาไหม หรือว่าคุณจะเลือกไปต่อในทางของคุณแบบที่ว่า คุณไม่อยาก ไม่อยาก ให้โอกาสหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเขาอีกแล้ว เพราะว่า มัน คือมันมี energy หรือว่าความคิดที่ว่าถ้าหากวันหนึ่งเขาเผชิญ หรือว่าพบเจอกับปัญหาที่เป็นในเชิงของเรื่องเงินเรื่องงานอีก เขาจะผลักคุณออกอีกหรือเปล่า เขาจะทิ้งคุณไปอีกไหม แค่เพราะปัญหาเรื่องนั้นนะ เขาแก้ปัญหาชีวิตได้นะ แบบที่เขาก็มีคุณอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจหรืออะไรเงี้ย แต่เขาเลือกที่จะแบบไม่เก็บคุณไว้อะ เลือกที่จะผลักคุณออก แถมยังไปทำให้คุณ เข้าใจผิด หรือว่าคิดว่าเขามีคนอื่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ อืม มัน คุณเสียใจอะ อืม ประมาณนั้นนะคะ คือแค่เข้าใจนะ ตาม energy ไพ่อะนะ ก็ อืม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าหากว่าเขากลับมาแล้วคุณยัง ยังรู้สึกรักเขาจริงๆเนี่ย ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธหรอก แต่ว่า ถ้ารู้ตัวเอง รู้นิสัยตัวเอง หรืออะไรอย่างเงี้ยว่า เออ เรา เรายอมรับกับเรื่องเก่าๆไม่ได้จริงๆ คือทำใจยอมรับเรื่องเก่าๆที่เขาเคยทำไม่ได้ ทำกับเราอะนะคะ คืออาจจะให้อภัยได้ แต่ว่ามันปล่อยวางไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ ก็อาจจะต้อง move on ต่อ แล้วก็ให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาอะไรเงี้ย อืม ประมาณนั้น เพราะว่ายื้อไปก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าหากว่าให้อภัยกันจริงๆไม่ได้อะนะคะ เพราะมันก็จะปรับ ปรับกันไม่ได้อยู่ดี โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ